เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe เหรียญหลวงพ่อสว่าง วัดท่าพุทรา จังหวัดกำแพงเพชร รุ่นปลอดภัย ปี 2510 วัตถุมงคลเหรียญปลอดภัย ปีพุทธศักราช 2510 เป็นวัตถุมงคลที่ทรงอานุภาพมากของหลวงปู่ ผู้ที่มีไว้ติดตัวจะปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกประการ เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ จากเหนือจรดใต้ออกจรดตก เหรียญปลอดภัยหลวงปู่สร้างไว้เป็นจำนวนมาก รุ่นปี 2510 จำนวน 6 แม่พิมพ์ดังต่อไปนี้ 1. รุ่นปอขีด อาปาก้าแก่ทอง จำนวนการสร้างประมาณ 1,000 เหรียญ เพื่อแจกในการทำบุญทอดกฐิน วัดข้าบดี วัดท่าพุทรา ในปี 2510 เป็นเหรียญรูปไข่เนื้ออัปปาก้า แบบเนื้อซ่อนซ่อมของประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นำมาแจกจ่ายในราชการทหาร โดยลักษณะเนื้อโลหะเป็นสีเหลืองอ่อน คล้ายเนื้อทองเหลือง ขนาดของเหรียญ 2x3 เซนติเมตร หนา 2 มิลลิเมตร มีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ ห่มผ้าจีวรเฉียง ขอบเหรียญด้านบนเป็นอักษร ที่ระลึกปลอดภัย โดยมีจุดสัญลักษณ์สุดยอดนิยมตาคำว่าปลอดภัย เฉพาะตัวอักษรปอปา ที่ขมวดหัวปอปา มีขีดกลางลงเฉียงไปจรดมุม ปอปาอย่างเห็นได้ชัด อักษรด้านล่างรูป ตรงขอบเหรียญพระวิบูลย์วชิรธรรม ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยันน้ำเต้า และ 26 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2510 สำหรับความเป็นมาของการสร้างเหรียญปลอดภัย สืบเนื่องมาจากการประสบอุบัติเหตุทางถนนของหลวงปู่ในต้นปี พ.ศ. 2510 กล่าวคือในวันเกิดเหตุหลวงปู่ได้รับนิมนต์จากลูกศิษย์ทางจังหวัดนครสวรรค์ จึงออกรถจากวัดในตอนเช้ามืด ที่หมอกลงสลัวมืดคลึ้ม ขณะจะผ่านตรงทางแยกทางเข้าเขาหน่อ เขตอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่บอกโชเฟอร์ว่า คนขับให้ระวังรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง แต่ไม่ทันเสียแล้ว เพราะโชเฟอร์ขับเร็ว ประสานงานเข้าอย่างจังกับรถที่จอดข้างทาง ด้วยความแรงของการพุ่งชน ทำให้ร่างของหลวงปู่กระเด็นพุ่งออกจากรถ ส่วนรถยนต์ด้านหน้ายนต์เข้าอัดกับคนขับเข้ากับพวงมาลัย นำออกจากรถไม่ได้ ทำให้หลวงปู่ซึ่งไม่เป็นอันตรายในใดในจากอุบัติเหตุ ต้องเป่าคาถาณปัดตลอด เป่าเอาคนขับออกจากรถ ซึ่งคนขับเพียงมีอาการเคล็ดขัดยอก ไม่เป็นอันตรายใดๆ ต่อมาหลวงปู่จึงสร้างเหรียญปลอดภัย อันทรงอานุภาพที่เป็นที่ระลึกจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ 2. เหรียญปลอดภัยเนื้ออัปปาก้า ปอขีดรุ่น 2 เนื้อแก่เงินจำนวนสร้าง 1,800 เหรียญ สร้างขึ้นอีกในปีเดียวกัน ปีพ.ศ. 2510 โดยใช้บล็อกแม่พิมพ์เดิม แต่เจือเนื้อเงินเป็นส่วนผสมเนื้ออาปาก้า เหรียญรุ่นนี้จึงออกสีขาวกว่ารุ่นแรก 3. เหรียญปลอดภัย ปอขีดชุบ ภายหลังที่เหรียญปลอดภัยรุ่น 2 ปอขีดเนื้ออาปาก้าหมดลง ความต้องการในเหรียญไม่ได้ลดน้อยลง หลวงปู่จึงดำเนินการจัดทำเหรียญปลอดภัยขึ้นใหม่ เป็นรุ่น 3 ใช้แม่พิมพ์ปอขีดเดิม แต่ต่างกันตรงที่ชุบกระไหล 4. เหรียญปลอดภัยรุ่นบ่าแตก เป็นรุ่นที่ 4 ที่สภาพเหรียญเกือบเหมือนรุ่นที่ 3 แต่ต่างกันที่คำว่าปลอดภัยตรงปอปาไม่มีขีด หรือใส่ในตัวอักษร แต่ทำเส้นแตกพาดตรงบ่าซ้ายของรูปหล่อหลวงปู่เป็นสองพิมพ์ คือ พิมพ์บ่าแตกยาว จะปรากฏเส้นพาดจากด้านบนของขอบเหรียญเหนือศีรษะหลวงปู่ ทางด้านซ้าย ตรงอักษรปลอดภัย พาดลงถึงศีรษะ แล้วเว้นปรากฏตรงหูซ้าย พาดบ่า อังสะลงจรดขอบเหรียญด้านล่าง ตรงอักษรออ่างของอุตโล พิมพ์บ่าแตกสั้น ปรากฏเส้นพาดจากหูซ้ายของหลวงปู่ลงบนอังสะเป็นเส้นบางๆ ความนิยม นิยมในพิมพ์บ่าแตกยาวมากกว่าบ่าแตกสั้น เพราะการพิมพ์ปั๊มได้คมชัดเจนกว่ากัน และคิดว่าต่อไปจะใกล้เคียงกับราคากับปอขี่ชุบ เพราะนอกจากเหรียญรุ่นนี้จะป้องกันอุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นเลิศเหมือนกันแล้ว ยังมียานเคลื่อนรับอันตรายแทนเจ้าของคงกระพัน และเป็นมหาอุดด้วย เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ปรากฏข่าวใหญ่เกี่ยวกับเหรียญปลอดภัย เลื่อนขึ้นรับกระสุน ช่วยชีวิตผู้ครองเหรียญให้รอดตายอย่างสุดมหัศจรรย์ จากการถูกจ่อยิงในระยะเผาขน เรื่องนี้ในบรรดานักเล่นพระ นักเก็บสะสม ตลอดจนบรรดานักข่าวหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่นเมืองกำแพง วงการตำรวจทราบดี สาเหตุเกิดจากการหยอกล้อกันเล่น ในวงเล่าของพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่สังสรรค์กันในวงเล่ารวมกัน6คน ในกลุ่มนั้นนักเล่นพระ ถามขอซื้อเพื่อนที่แขวนเหรียญปลอดภัยรุ่นบ่าแตกสั้น เหรียญเดียวในคอผู้ถูกยิง พร้อมเสนอราคา แต่กลับถูกผู้ยิงหลอกกลับไปว่า ให้เอาไปแต่ห่วง ทำให้ผู้เสนอราคาเกิดโทสะพลุนพลัน พระออกไปจากวงกลับมาพร้อมลูกโม่.38 มาตรฐานสากลนิยม จอยิงผู้ที่ไม่ยอมขายเหรียญปลอดภัยบ่าแตก เป้าหมายที่ราวนมด้านซ้ายระยะเผาขน เปรี้ยงเดียว ดังขึ้นเป็นนัดที่หนึ่ง ตามด้วยนัดที่สองและนัดที่สาม แต่ปรากฏเสียงดับดังแซะแซะแซะ กระสุนขัดลำกล้องกับปืนอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อยิงซ้ำไม่ได้ผล ผู้ยิงจึงวิ่งหนีขึ้นรถขับหนีออกไป หลังจากนั้นหายตกตะลึง เพื่อนฝูงในวงช่วยกันพยุงผู้ถูกยิงขึ้น ตรวจอาการแปลกมหัศจรรย์ ตรงราวนมอันเป็นที่ตั้งทำงานของหัวใจ ปรากฏเสื้อขาดเป็นรูเหรียญรูปไข่เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ